ครับ ครับสวยนะลูกครับ ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามช่องเราในขณะนี้นะครับ นี่ก็มีความชมช้างตอนเช้าครับบรรยากาศดีๆครับฝนตกนะครับตอนเช้า มีบรรยากาศฝนตกนะครับตกแต่เมื่อคืนนะครับ เพราะว่าพายุเข้านะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้ก็มีทั้งเรื่องดีๆนะครับจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มีเรื่องที่ไม่ค่อยสู้จะดีก็ก็มีนะครับ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะพาชมพลายหม่ำก่อนครับบางท่านยังไม่รู้จักนะครับอาจจะไม่รู้จัก ก็พลายหม่ำนั้น บางท่านก็ได้ยินแต่ชื่อนะครับนี่คือพลายหม่ำของเรานะครับ ซึ่งเป็นช้างที่ผมรักมากนะครับอีกเชือกหนึ่งและให้ความผูกพันกับเขามากนะครับ ผมรักพลายหม่ำมากครับผมเลี้ยงพลายหม่ำมาหลายปีนะครับแล้วก็รักเขามากคือความผูกพันระหว่างผมกับช้างนะครับที่ผูกพันกันมากและผมก็อยากให้เขาอยู่กับผมไปนานๆนะครับ ให้เขาอยู่กับผมไปจนจนชีวิตจะหาไม่นะครับเพราะว่า ผมไม่อยากให้อุปสรรคอะไรมาแยกผมออกจากช้างนะครับเพราะว่า มีอุปสรรคหลายๆอย่างครับเข้ามาครับชีวิตของผมในขณะนี้ ตั้งแต่เจอพิษโควิด สิบเก้า มาก็หนักหนาพอสมควรนะครับ ก็ ไม่รู้จะเล่ายังไงครับแต่ว่าขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามและก็เป็นห่วง ผมในขณะนี้และก็มีการเข้ามาคอมเมนต์หลายๆอย่าง มีเข้ามาให้กำลังใจและให้คะแนนเป็นบ้างบางเป็นบางส่วนนะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และอีกอย่างพลายหม่ำเป็นช้างอายุสิบเจ็ดปีนะครับที่ผมเลี้ยงมาและก็รักและผูกพันกับเขามากนะครับ วันนี้เราอาจจะได้อยู่ด้วยกันไปนะครับแต่อีกวันข้างหน้าผมพยายามจะดึงเขาไว้ ให้ได้นานมากที่สุดนะครับพอดีผม มี เรื่องหลายๆอย่างครับแต่ผมก็พยายามจะฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาให้กำลังใจและ เมตตาช่องของเราให้ได้มียอดซับเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้าใจและเมตตาผม ก็มีหลายท่านเข้ามาคอมเมนต์และติดตามช่องของเรา อ๋อผมมีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ฟังก็วันนี้ผมไปที่ ที่แบงก์มาครับก็ถือว่าเป็นทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายครับแต่ว่าผมก็ไม่อยากพูดออกสื่อตรงนี้ครับเพราะว่า พูดออกไปอาจจะมีปัญหาเพราะเรื่องการเงินนั้น ทางช่องเขาไม่ อยากให้ออกนะครับไม่ให้อยากให้พูดออกช่องครับก็ถ้าใครอยาก จะรู้ก็สามารถทักไลน์มาถามผมได้หรือ โทรมาถามผมได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรครับแต่เป็นเรื่องที่ ไม่ดีส่วนหนึ่งครับแต่ก็ดีส่วนหนึ่งแล้วก็ผมพยายามจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปกับช้างผมให้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ซื้อสับปะรดหรือสั่งสับปะรดมาให้ผมนะครับเพราะว่า ช้างของเราก็มีอาหารการกินที่สมบูรณ์พอสมควรครับที่มีสับปะรดมากินเพราะว่าผมไม่มีสับปะรดให้เขากินผมจะมีแต่หญ้าให้เขากินนะครับเพราะว่าหญ้าเราไม่ต้องซื้อครับผมจะไปเกี่ยวหญ้าให้กินทุกวันแล้วก็ตัดหญ้าให้กินทุกวันนะครับ ส่วนหญ้าในทุ่งที่ท่านเห็นนี้เป็นทุ่งของอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เขาเช่าเราไม่ได้เช่านะครับ ช้างจะไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับต้องขออนุญาตแล้วก็เขากำลังจะสร้างโรงงานนะครับตรงนี้ เราเลยจำเป็นจะต้อง ตอนนี้เขาจะสร้างโรงงานครับในทุ่งนี้ จำเป็นต้องไปตัดหญ้าทุกวันนะครับผมตัดหญ้าทุกวันส่วนสับปะรดก็ เพิ่งได้มีสับปะรดให้กินช่วงนี้ครับช่วงที่ว่ามี เอฟ ซี เข้ามาติดตามเยอะก็มี เอฟ ซี หลายท่าน สงสารแล้วก็เมตตาช้างครับได้สั่งสับปะรดมาให้เรา เป็นกองใหญ่เลยครับพอได้กินเป็นอาทิตย์อยู่นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มีน้ำใจนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆ ส่วนนี้พลายหม่ำของผมนะครับที่ผมรักและก็ผูกพันกับเขามาก ผมไม่อยากพูดอะไรมากมายครับพูดไปก็ มันซึ้งนะครับแล้วน้ำตามันจะไหลครับผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับ นี่คือพลายหม่ำของผมครับที่รักและผูกพันกับผมมากโดยที่ผมไม่ต้องสั่งอะไรครับเขาเป็นชีวิตของธรรมชาติของเขาที่เขาจะเล่นกับผมทุกเช้าครับ ที่ รักและผูกพันกับผมมาก เขาเป็นช้างที่รักผมมากครับตื่นเช้ามาเขาจะมาเล่นกับผมแบบนี้ทุกวันครับเขาจะมาจับมือผมไว้ทุกวันนะครับ เขามีความรู้สึกที่ผมมีความรู้สึกกับเขาที่ว่าเขาเป็นห่วงผมและเขากลัวผมจะปล่อยเขาไปนะครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเล่นกับผมเป็นประจำนะครับ พลายหม่ำนั้นเป็นช้างที่ขี้เล่นนะครับ ความรู้สึกของผมกับพลายหม่ำนั้นผูกพันกันมามากนะครับผูกพันมาก ช่วง นี้เขารู้รู้หลายๆอย่างครับช้างเขาจะมีจิตสัมผัสที่รับรู้นะครับ ที่รับรู้ ผมก็รักเขามากแล้วก็ ทุกวันก็จะมาคุยกับเขาก็พยายามจะให้มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี เทวดาฟ้าดินครับมาช่วย เหลือจุดๆนี้ให้ผ่านไปให้ได้นะครับผมก็พยายามจะผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้พลายหม่ำนี่เขาจะรักและก็ เอ็นดูผมมากครับเขาจะมาเล่นกับผมทุกวันนะครับถ้าวันไหนไม่เจอเขาจะร้อง ไปจับมือผมไว้ทุกวันนะครับพลายหม่ำเนี่ย ผมก็ซาบซึ้งแล้วก็ดีใจนะครับที่ เอฟ ซี เข้ามาติดตาม ตอนนี้ผมก็จะพาไปดูขุนช้างอีกหนึ่งเชือกวันนี้ผมจะไปขอขุนช้างให้มันผ่านพ้นไปให้ได้เลยครับ ผมพยายามจะดึงจุดจุดนี้ไว้ให้ได้นานที่สุดครับ พยายามจะให้เขาอยู่กับผมนะครับ ยามผมเหนื่อยยามผมท้อครับก็มีพลายหม่ำนะครับถ้าผมเหนื่อยมากๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยครับ พยายามให้ผมพักให้ผมนั่งครับในความรู้สึกของผมครับ คือเป็นสิ่งที่พลายหม่ำก็ชอบมากครับ ถ้าผมนั่งตรงขาเขาแบบนี้ครับทุกวันนะครับ เขาจะมาให้นั่งให้ผมพัก บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็ผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับกับช้าง เพราะว่าเขาจะชอบแบบนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับคือที่ที่เป็นที่เราไม่ต้องสั่งเขาเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่เขาอยากผมได้นั่งพักบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็มันเป็นวิถีชีวิตนะครับ ที่ผมอยากจะนั่งพักบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็ปกติครับ ที่ช้างเชือกหนึ่งเขามีความรู้ครับพลายหม่ำก็เป็นช้างที่แสนรู้ครับ เนี่ยครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยได้เห็นนะครับภาพแบบนี้เป็นภาพจริงๆนะครับเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นที่เราไม่ได้สั่งการเขาไม่ได้ทำอะไรครับ เป็นเรื่องที่เขาอยากให้ผมได้พักผ่อนบ้างก็ไม่รู้นะครับตรงนี้ในความคิดของผมนะครับ นี่คือพลายหม่ำของผมนะครับที่ผมรักมากนะครับ แล้วก็ เอ็นดูเขาครับอยากให้เขาอยู่กับผมไปนะครับผมไม่มี ความคิดที่อยากจะจะขายเขาเลยครับแต่บางครั้งเหตุการณ์มันก็บังคับให้ผมต้องพูดคำนั้นออกมานะครับ เพราะผมรักเขามาก หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นความน่ารักของของพลายหม่ำครับพลายหม่ำเนี่ยเรา เลี้ยงเขาเหมือนกับคนในครอบครัวนะครับเป็นเหมือนเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับและเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ ที่ผมรักมากนะครับพลายหม่ำ นี่คือชีวิตจริงๆประจำวันของพลายหม่ำนะครับที่ต้องมาเล่นกับผมทุกวันนะครับ นี่คือความจริงที่มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูพลายขุนช้างนะครับอีก อีกเชือกหนึ่งครับที่เป็นคุณตาที่ผมได้พาท่านมาอยู่ด้วยนะครับพาแกมาอยู่กับผม ผมกับขุนช้างสนิทกันมากครับ เหมือนกับพลายหม่ำเนี่ยครับแต่พลายหม่ำเนี่ยเป็นช้างวัยรุ่นครับเป็นช้างขี้เล่นนะครับ เนี่ยครับเป็นช้างที่มีนิสัยใจคอที่ถ้าไม่ใช่ควานเข้าเข้าใกล้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นช้างวัยรุ่นเขาจะดุหน่อยนะครับถ้าว่าไม่ใช่ควานนะครับ เขาจะ ไม่ไว้ใจใครครับเพราะว่ามี เขาจะชอบเนี่ยครับ หลายครั้งครับที่เขาจะจับมือผมแบบนี้ครับจับมือเหมือนกับให้กำลังใจนะครับ เนี่ยครับ เป็นการจับมือแบบนี้ทุกวันนะครับที่ให้กำลังใจเราครับเป็นการให้กำลังใจกันนะครับ เป็นสิ่งที่ผมรักและผูกพันกับเขามาก ผมไม่อยากให้เขาจากไปไหนนะครับผมอยากให้เขาอยู่กับผมนะครับ อยากให้เขาอยู่กับผมไปนานๆนานที่สุดนะครับนาน ที่จะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ เขาจะจับมือผมแบบนี้ทุกวันครับให้อยู่ด้วยกัน เป็นความรู้สึกที่ผูกพันกับช้างนะครับที่ ผมได้ถ่ายทอดออกมาให้ เอฟ ซี หลายท่านได้รับชมนะครับ มีหลายท่านอาจจะไม่เคยได้เจอนะครับแต่ที่เป็นชีวิตความเป็นจริงของผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู พลายขุนช้างนะครับอีกช้างอีกเชือกหนึ่งครับ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวให้ขุนช้างให้พลายหม่ำสวัสดี เอฟ ซี ก่อนครับหม่ำครับ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวยๆครับ เนี่ยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่สั่งสับปะรดให้เราครับหม่ำครับสวัสดีครับเร็วขอบคุณที่มีสับปะรดกินในลูกสวัสดีครับเร็ว สวยๆลูกเนี่ยครับ ภาพน่ารักของช้างครับที่ แสนรู้นะครับที่รู้นะครับ ตัวนี้ ไอ้กองสับปะรดครับ นี่คือสับปะรดที่ทาง เอฟ ซี ได้สั่งมาให้นะครับเมื่อเมื่อเมื่อวานนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจนะครับได้นำสับปะรดให้ช้างเรากินนะครับ แปดเดือนครับเพิ่งได้กินมาสองอาทิตย์นะครับ ไปแล้ว ไปมาแบบ อยากรู้ว่ามันจะ เนี่ยครับต้มขุนช้างนะครับ เอาเออครับ เออครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับอีกครั้งครับตอนนี้ก็ คือขุนช้างนะครั นี่คือขุนช้างของเรานะครับ กินเครือใหญ่ๆอย่างนี้ครับจะจะกินแบบ ถูกใจเขาหน่อยครับเพราะว่าถ้าเราให้กินหวีเล็กมันจะไม่ถูกใจเขานะครับ ธรรมชาติของเขาครับเขาต้องกินแบบนี้ครับนี่คือพลายขุนช้างของผมนะครับ ที่เกิดมาต้องมาเจอทุกวันนะครับ เป็นช้างอีกเชือกนึงครับที่ผมรักมากครับ ช้างงาสวยครับ นะครับเป็นช้างงาที่สวย เป็นช้างที่ใจดีครับขุนช้างเป็นช้างอายุ ห้าสิบกว่าปีแล้วครับก็ ที่เราได้อยู่ร่วมกันมาก็หลายปีครับผมก็มีความผูกพันกับขุนช้างมากครับ อันนี้ก็มาขอขุนช้างเขานะครับว่า ให้เราผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าทุกนี้ก็บางจะดีขึ้นนะครับ มันจะดีขึ้นก็ว่ามียอดซับที่ เตรียมเพิ่มขึ้นครับเผื่อจะมีโฆษณาเข้าก็ได้มีรายได้นะครับ มาซื้ออาหารเลี้ยงเขานะครับ ผมอยากให้มีรายได้เข้าครับพอมีรายได้เลี้ยงเลี้ยงเขาบ้างนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับพูดไปมันก็ตื้นตันนะครับผมก็ พูดอะไรไปไม่ออกนะครับนี่คือพลายขุนช้างที่หลายท่าน รู้จักและคุ้นเคยดีนะครับ เป็นช้างที่ผมได้นำเขามาอยู่ด้วยและก็มีความผูกพันมากครับ ผมอยากชีวิตขุนช้างเนี่ยอยู่แบบสบายตอนบั้นปลายชีวิตนะครับไม่อยากให้เขาต้องไป ทรมานดีนะครับผมก็ดูสายตาของขุนช้างเราเรารู้ครับ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆครับเพราะว่านี่คือขุนช้างของเรา ก็ผมก็รักและผูกพันเขามากนะครับ ขุนช้างเนี่ยเพราะว่าเป็นช้างที่ มีจิตใจดีครับไม่เคย ไม่เคยที่จะดุร้ายใส่ใครครับถึงตาเขาจะพิการข้างหนึ่งแต่ผมรักเขาครับบางคนเขาก็ไม่ค่อยเลี้ยงครับช้างพิการมาทำงานเขาไม่ได้ มันจะไปทำเงินอะไรได้ส่วนน้อย ช้างพิการเนี่ยเลี้ยงก็เหมือนกับมีถ้าว่าพูดกันตรงๆก็ถ้าเลี้ยงช้างพิการเหมือนกับมีภาระครับเพราะว่า เขาตาเสียไปข้างหนึ่งถ้าเขาเสียข้างหนึ่งก็จบนะครับเขาไปทำงานอะไรไม่ได้เลยครับ ส่วนมากคนเขาจะไม่ค่อยเลี้ยงนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงเสี่ยงในการพิการแล้วก็เหมือนกับเราเลี้ยงคนพิการนะครับมันก็จะลำบากลำบากประมาณนั้นนะครับแต่นี่เป็นช้างพิการจะลำบากกว่าหนึ่งเท่าตัวนะครับ ต้องหาน้ำหาท่าต้องหาหญ้าเขากินมันหนักกว่ากว่าคนนะครับคนซื้อให้กินแบบไม่ง่ายครับ ช้างต้องกินเยอะครับ นี่คือขุนช้างของเราครับที่ผมรักผูกพันกันมาก หลายท่านอาจจะยังไม่เห็นแววตาของเขาครับเดี๋ยวผมพาดูตาเพชรฝั่งนู้นครับเดี๋ยวท่านเดินไปดูตาเพชรได้ครับ
ไอ้ตอน
นี่คือตาเพชรของเขาเดี๋ยวครับ ตาที่เขาอีกข้างหนึ่งของเขานะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นตาเพชรของเขานะครับ ที่เขาพิการฝั่งนี้ครับผมจะเรียกเขาตาเพชรนะครับจะไม่เรียกว่าเขาตาพิการนะครับ เรียกเขาตาพิการเนี่ยมันมันยังไงไม่รู้ครับมัน มันดูไม่ดีนะครับ ต้องเรียกเขาว่าตาเพชรนะครับ เขามีตาเพชรข้างหนึ่งนะครับ เป็นช้างที่ผมผูกพันมากครับและก็ รักเขามากนะครับพยายามจะให้เขาอยู่กับผมไปนานๆนะครับ เป็นช้างที่รักและผูกพันกับผมมากนะครับขุนช้างเนี่ยเป็นช้างอายุมากนะครับหลายท่านหลายคนนะครับที่ ที่ส่วนน้อยครับที่เขาจะเลี้ยงช้างแบบแบบผมนะครับเพราะว่าเขาไม่เลี้ยงนะครับช้างพิการเขาเอามาทำงานไม่ได้เขาก็ไม่จะไม่ซื้อครับจะไม่เอามา ส่วนผมมีความคิดไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ ผมความคิดแบบแปลกๆคนอื่นเขานะครับความคิดที่ผูกพันกับช้าง จะพิการแล้วก็ยังไงผมสงสารเขานะครับ เขาเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์โตครับสัตว์สัตว์ที่ประเสริฐนะครับเป็นสัตว์ที่ประเสริฐไม่กินเนื้อครับช้าง เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่จริงครับแต่ไม่กินเนื้อมังสวิรัติครับกินแต่ ผลไม้รากไม้ต้นไม้ไปอย่างนั้นครับจนเขาร่างกายก็ใหญ่โตเหมือนกับเรานะครับแต่จิตใจเขาดีกว่ามนุษย์นะครับช้างเนี่ยไม่เหมือนมนุษย์เราครับมนุษย์เราเนี่ย ถึงตัวเล็กจริงครับแต่จิตใจใหญ่ครับบางท่านก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่บางท่านก็ ทำไปทั่วนะครับไม่เหมือนกับช้างครับช้างเนี่ย จิตใจดีนะครับจิตใจดี ก็ผมหวังว่าวันนี้จะได้รับ ความคิดเห็นแล้วก็กำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ผมมาถ่ายไม่ใช่มาถ่ายเรื่องเศร้าให้ฟังตอนเช้านะครับเป็นเรื่องความเป็นจริงของผมนะครับ เป็นความเป็นอยู่ของผมจริงๆนะครับ ส่วน วันพรุ่งนี้เป็นไงนั้นก็ว่าอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ฝากกล้วยมาให้ขุนช้างเขานะครับก็สับปะรดนะครับกำลังจะเอามาให้กินนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ ชีวิตของผมครับดำเนินชีวิตอยู่ โดยการ ที่คิดแบบง่ายๆแต่มีคติในใจอยู่ง่ายๆครับไม่มากครับมีแค่สองอย่างครับ อย่างแรกก็คือว่า เกิดเป็นคนต้องรู้คุณคนนะครับ เกิดเป็นคนต้องรู้คุณคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามีก็ต้องเผื่อเผื่อแผ่คนอื่นเขานะครับสองอย่างนี้ที่ผม ปฏิบัติมาตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กจนโตครับตั้งแต่ที่ผมเลี้ยงช้างมาเลยครับ ถ้าผมมีผมก็จะเผื่อแผ่คนอื่นเขานะครับ แต่ถ้ามีคน ดีกับเราครับมีบุญคุณกับเราเราก็ต้องรู้คุณเขาครับเกิดเป็นคนต้องรู้คุณคนนะครับเพราะนี่มี <coughs> เป็นคติมาเตือนนะครับเป็นสิ่งที่ผมปฏิบัติมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสโลแกนในช้างในช่องของผมเลยครับคือ คนอดได้แต่ช้างห้ามอดนะครับเป็นเรื่องเป็นความเป็นจริงของผมนะครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปนะครับถ้าใครอยากทักทายหรือสอบถามสิ่งที่ผมพูดไปเบื้องต้นนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็สามารถถามผมได้ครับหรือท่านไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ นี่คือคุณตาวัยห้าสิบปีนะครับคุณช้าง ห้าสิบกว่าๆนะครับห้าสิบนิดๆนะครับ วันนี้ผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดต่อสอบถามทักไลน์มาได้นะครับหรืออยากจะช่วยอาหารช้างอะไรก็ โทรมาหาผมได้ครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับก็อ้วนครับคุณช้างครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ